การวิจัยทางการศึกษา นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ ความหมายของการวิจัยทางการศึกษา การวิจัยคือกระบวนการหาความรู้ ความจริงใหม่ ที่มีระบบแบบแผน ตามหลักวิชา อาศัยหลักเหตุผลที่รอบคอบ รัดกุม ละเอียดและเชื่อถือได้ และความรู้ความจริงนั้นจะนำไปเป็นหลักการ ทฤษฎี หรือข้อปฏิบัติที่ทำให้มนุษย์ได้รับรู้และนำไปใช้นะครับ ประเภทของการวิจัยทางการศึกษา ประเภทที่ใช้ระเบียบวิจัยเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะครับ หนึ่ง. การวิจัยเชิงประวัติศาสตร์ historical research เป็นการวิจัยที่เน้นถึงการศึกษาค้นคว้า รวบรวมข้อมูล หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ประโยชน์ของการวิจัยชนิดนี้ก็คือ สามารถนำมาใช้เป็นแนวทางในการศึกษาเหตุการณ์ต่างๆ ในปัจจุบัน หรือสามารถนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ด้วยนะครับ สอง. การวิจัยเชิงบรรยาย หรือการวิจัยเชิงพรรณนา descriptive research เป็นการวิจัยที่เน้นถึงการศึกษารวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ในการดำเนินการวิจัย นักวิจัยไม่สามารถที่จะไปจัดสร้างสถานการณ์ หรือควบคุมตัวแปรต่างๆ ได้ตามใจชอบ การวิจัยแบบนี้เป็นการค้นคว้าหาข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว เช่น การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเพศ และความสนใจต่อการเมือง ได้แก่ สองจุดหนึ่ง การวิจัยเชิงสำรวจ Survey Research สองจุดสอง การวิจัยเชิงสังเกต Observational Research สองจุดสาม การวิจัยเชิงเปรียบเทียบสาเหตุ Causal Research สองจุดสี่ การวิจัยเชิงสหสัมพันธ์ Correlational Research และ สองจุดห้า การศึกษาเฉพาะกรณี Case Study นะครับ และ สาม. การวิจัยเชิงทดลอง Experimental Research เป็นการวิจัยเพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์ เชิงเหตุผลของปรากฏการณ์ต่างๆ โดยมีการจัดกระทำกับตัวแปรอิสระ เพื่อศึกษาผลที่มีต่อตัวแปรตาม และมีการควบคุมตัวแปรอื่นมิให้มีผลกระทบต่อตัวแปรตาม ลักษณะที่สำคัญของการวิจัยเชิงทดลองก็คือ สามจุดหนึ่ง ควบคุมตัวแปรเกินได้ Control สามจุดสอง จัดการเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรอิสระได้ Manipulation สามจุดสาม สังเกตได้ Observation และ สามจุดสี่ ทำซ้ำได้ Repetition นะครับ ต่อมาการแบ่งประเภทของการวิจัย โดยใช้จุดมุ่งหมายของการวิจัยเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะครับ หนึ่ง. การวิจัยบริสุทธิ์ Pure Research หมายถึงการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมาย เพื่อการตอบสนองความอยากรู้ หรือมุ่งที่จะหาความรู้เท่านั้น โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าจะนำผลการวิจัยที่ได้ไปใช้ได้หรือไม่ การวิจัยประเภทนี้ก่อให้เกิดทฤษฎีใหม่ๆ ตามมานะครับ สอง. การวิจัยประยุกต์ Applied Research หมายถึงการวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อนำผลการวิจัยที่ได้ ไปใช้ในการแก้ปัญหา หรือปรับปรุงความเป็นอยู่และสังคมของมนุษย์ให้ดีขึ้น ได้แก่การวิจัยทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง การศึกษาเป็นต้นนะครับ สาม การวิจัยเชิงปฏิบัติการ หรือวิจัยเฉพาะกิจ Action Research หมายถึงเป็นการวิจัยเพื่อนำผลมาใช้แก้ปัญหาอย่างรีบด่วน หรือปัจจุบันทันที ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเฉพาะเพื่อจะนำผลที่ได้มาใช้แก้ปัญหาเฉพาะเรื่องในวงจำกัด โดยไม่ได้สนใจว่าจะใช้ประโยชน์หรือแก้ปัญหาอื่นได้หรือไม่นะครับ และ สี่ การวิจัยสถาบัน Institutional Research หมายถึงเป็นการวิจัยที่มุ่งนำผลการวิจัยมาใช้เพื่อปรับปรุงงานด้านการบริหารของหน่วยงาน หรือสถาบันนั้นๆ โดยไม่มีจุดมุ่งหมายในการนำผลการวิจัยไปใช้กับหน่วยงานหรือสถาบันอื่นนะครับ ต่อมานะครับเป็นการแบ่งประเภทในการวิจัย โดยใช้ลักษณะและวิธีการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะครับ หนึ่ง การวิจัยเชิงคุณภาพ Qualitative Research หมายถึงเป็นการวิจัยที่มุ่งค้นคว้าหาข้อเท็จจริงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ ตามธรรมชาติ โดยพยายามที่จะศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ มาบรรยายถึงความสัมพันธ์ของเงื่อนไขต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ หลักของการวิจัยเชิงคุณภาพ การวิเคราะห์ข้อมูล ใช้วิธีการสรุปบรรยายทฤษฎี และแนวคิดต่างๆ ในการอธิบายและวิเคราะห์เหตุการณ์นะครับ และ สอง การวิจัยเชิงปริมาณ Quantitative Research หมายถึงเป็นงานวิจัยที่มุ่งค้นคว้าข้อเท็จจริงต่างๆ เพื่อหาข้อสรุปในเชิงปริมาณ เป็นการศึกษาในแนวกว้างมากกว่าแนวลึก เพื่อที่จะนำข้อสรุปต่างๆ ที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง อ้างอิงไปใช้กับกลุ่มประชากร โดยอาศัยวิธีการทางสถิติ การรวบรวมข้อมูล เน้นหนักไปในทางปริมาณ หรือค่าต่างๆ ที่สามารถวัดได้ในเชิงปริมาณ วิธีการรวบรวมข้อมูลมีหลายรูปแบบนะครับ เช่น การส่งแบบสอบถาม การสัมภาษณ์ การสังเกต ต่อมานะครับ ในการแบ่งประเภทของการวิจัย โดยใช้ลักษณะศาสตร์ และสาขาวิชาที่เกี่ยวกับการวิจัยเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะครับ หนึ่ง การวิจัยทางสังคมศาสตร์ ได้แก่การวิจัยเกี่ยวกับสังคม การเมืองการปกครอง การศึกษา เศรษฐกิจ สอง การวิจัยทางมนุษยศาสตร์ ได้แก่การวิจัยเกี่ยวกับคุณค่าของมนุษย์ เช่น ภาษาศาสตร์ ดนตรี ศาสนา โบราณคดี ปรัชญา เป็นต้นนะครับ และ สาม การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ได้แก่ การวิจัยทางชีววิทยา เคมี ฟิสิกส์ วิศวกรรม แพทย์ พยาบาล เทคนิคการแพทย์ เภสัชศาสตร์ เป็นต้นนะครับ และการแบ่งประเภทการวิจัย แบบใช้วิธีการควบคุมตัวแปรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะครับ หนึ่ง การวิจัยเชิงทดลอง Experimental Research หมายถึงเป็นการวิจัยเพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์เชิงสาเหตุ โดยมีการจัดสถานการณ์ทดลอง ด้วยการควบคุมระดับของตัวแปรต้น และกำจัดอิทธิพลของตัวแปรภายนอกต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวข้อง แล้ววัดผลตัวแปรตามออกมานะครับ สอง การวิจัยเชิงกึ่งทดลอง Quasi Experimental Research หมายถึงเป็นการวิจัยที่สามารถควบคุมตัวแปรภายนอกที่ไม่ต้องการได้เพียงบางตัว นอกจากไม่สามารถสุ่มตัวอย่างให้เท่ากันได้นะครับ และ สาม การวิจัยเชิงธรรมชาติ Naturalistic Research หมายถึงเป็นการวิจัยที่ค้นหาความจริงของสภาพการในสังคม ใช้การสังเกตการเป็นสำคัญ และสรุปผลโดยการใช้การวิเคราะห์ สังเคราะห์ประมาณค่าอนุมานนะครับ ขั้นตอนในการวิจัยนะครับ หนึ่ง เลือกหัวข้อปัญหา เป็นการตอบคำถามที่ว่าเราจะทำวิจัยเรื่องอะไรนะครับ สอง การกำหนดขอบเขตของปัญหา สาม การศึกษาเอกสารและผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง โดยการศึกษาสาระความรู้ แนวคิด ทฤษฎี ช่วยให้ไม่เกิดการซ้ำซ้อนในการวิจัยนะครับ สี่ การกำหนดสมมติฐาน หมายถึงการเขียนข้อความที่เป็นข้อคาดหวังเกี่ยวกับความแตกต่างที่อาจเป็นไปได้ ระหว่างตัวแปรต่างๆ ซึ่งสมมติฐานนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นจริงเสมอไปนะครับ ข้อ ห้า กำหนดวิธีการดำเนินการวิจัย คือประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือในการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูล หก การวิเคราะห์ข้อมูล การใช้สถิติในการวิเคราะห์ และ เจ็ด สรุปผลการวิจัยและการเขียนรายงานนะครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ ในการดำเนินการวิจัยนั้นโดยปกติเราจะมีวัตถุประสงค์สำคัญสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อใช้ในการบรรยาย หมายถึงผลที่ได้จากการวิจัยสามารถที่จะบรรยายลักษณะของสิ่งที่ทำการศึกษาวิจัย นั้นว่าเป็นเช่นไร อยู่ที่ใด มีกี่ประเภท มากน้อยเพียงใด มีสภาพเป็นอย่างไร มีพัฒนาการหรือเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ สอง เพื่อใช้ในการอธิบาย หมายถึงผลที่ได้จากการวิจัย จะสามารถบอกเหตุผลของสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ว่ามีสาเหตุมาจากสิ่งใด หรือได้รับอิทธิพลจากตัวแปรใดหรือปัจจัยใดนะครับ สาม เพื่อใช้ในการทำนาย หมายถึงในบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องทราบอนาคตของสิ่งที่จะศึกษาว่าเป็นเช่นไร อันจะช่วยให้มนุษย์สามารถที่จะเตรียมการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งการวิจัยนี้อาจจะอาศัยข้อมูลที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วทำการวิเคราะห์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ สี่ เพื่อใช้ในการควบคุม หมายถึงในการดำเนินกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องการประสิทธิภาพและคุณภาพของงาน จำเป็นที่จะต้องเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลง และมีการปรับปรุงการดำเนินกิจกรรมนั้นๆอยู่เสมอ ซึ่งเพื่อให้สามารถได้ข้อมูลที่ถูกต้องทันเหตุการณ์ และเพียงพอต่อการตัดสินใจ แก้ปัญหาและปรับปรุงงานนั้นๆได้นะครับ และ ห้า เพื่อใช้ในการพัฒนา หมายถึงในการวิจัยจะช่วยให้ทราบสภาพความเป็นอยู่ หรือสภาพการดำเนินการใดๆ ว่ามีประสิทธิภาพ หรือมีปัญหา หรือมีความต้องการเพียงใด และสามารถทดลองแก้ปัญหา หรือปรับปรุงสภาพการดำเนินการใดอยู่เสมอ ก็จะทำให้สภาพความเป็นอยู่ หรือสภาพดำเนินการใด ๆ ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพนะครับ ประโยชน์ของการวิจัยนะครับ หนึ่ง ช่วยให้ได้ความรู้ใหม่ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติ สอง ช่วยพิสูจน์หรือตรวจสอบความถูกต้องของกฎเกณฑ์ หลักการและทฤษฎีต่างๆ สาม ช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ ปรากฏการณ์ และพฤติกรรมต่างๆ สี่ ช่วยพยากรณ์ผลภายหน้าของสถานการณ์ ปรากฏการณ์ และพฤติกรรมต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง ห้า ช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ หก ช่วยในการวินิจฉัย ตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม เจ็ด ช่วยปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แปด ช่วยปรับปรุงและพัฒนาสภาพความเป็นอยู่ และวิธีดำรงชีวิตได้ดียิ่งขึ้น และ เก้า ช่วยกระตุ้นบุคคลให้มีเหตุผล รู้จักคิด และค้นคว้าหาความรู้อยู่เสมอนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวแปรนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ตัวแปรอิสระ independent variable มีชื่อเรียกอีกหลายชื่อนะครับ เช่น ตัวแปรต้น ตัวแปรจัดกระทำ ตัวแปรเร้า เป็นต้นนะครับ ที่เรียกว่าตัวแปรป้อน input variable เป็นการเรียกในการวิจัยเชิงทดลองนะครับ สอง ตัวแปรตาม dependent variable มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตัวแปรผล คำว่าตาม dependent หมายถึงขึ้นอยู่กับ หรือแปรผันไปตามตัวแปรอิสระ กล่าวคือ ค่าของตัวแปรนี้จะแตกต่างกันไปตามประเภท ระดับ หรือความเข้มของตัวแปรอิสระ ที่เรียกว่าตัวแปรผล output variable เนื่องจากเชื่อว่าเป็นตัวแปรที่ได้รับผล หรือเป็นผลจากอิทธิพลของตัวแปรอิสระ เช่น การสอนเป็นตัวแปรอิสระ เป็นสาเหตุ หรือมีอิทธิพลทำให้เกิดการเรียนรู้คือตัวแปรผลเป็นต้นนะครับ และ สาม ตัวแปรสอดแทรก หรือตัวแปรแทรกซ้อน intervening variable เป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นระหว่างการทดลอง เช่น ขณะที่การทดลองกลุ่มตัวอย่างเกิดความเหนื่อยล้า หรือเกิดความกังวล มีแรงจูงใจสูงหรือต่ำเป็นต้น นอกจากความเหนื่อยล้า ความวิตกกังวล แรงจูงใจ และยังมีตัวแปรชนิดนี้อีกหลายตัว เช่น ความรับรู้ ความต้องการ ความรู้สึก เป็นต้นนะครับ ซึ่งตัวแปรสอดแทรกหรือตัวแปรแทรกซ้อนนั้น ควบคุมได้ยากนะครับ ต่อมานะครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากร population ก็คือสมาชิกทุกหน่วยของสิ่งที่สนใจศึกษา ซึ่งไม่ได้หมายถึงคนเพียงอย่างเดียวนะครับ ประชากรอาจจะเป็นสิ่งของ เวลาหรือสถานที่ก็ได้นะครับ กลุ่มตัวอย่าง sample ส่วนหนึ่งของประชากรที่นำมาศึกษา ซึ่งเป็นตัวแทนของประชากร การที่กลุ่มตัวอย่างจะเป็นตัวแทนที่ดีของประชากร เพื่อการอ้างอิงไปยังประชากรอย่างน่าเชื่อถือได้นั้น จะต้องมีการเลือกตัวอย่างและขนาดตัวอย่างที่เหมาะสม ซึ่งจะต้องอาศัยสถิติเข้ามาช่วยในการสุ่มตัวอย่าง และการกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะครับ การสุ่มตัวอย่าง sampling คือกระบวนการที่ได้มาซึ่งกลุ่มตัวอย่างที่มีความเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรนะครับ การวัดแนวกลางหรือแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางนะครับ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต arithmetic mean โดยมีสัญลักษณ์ดังภาพนะครับ คำนวณโดยใช้ข้อมูลทุกตัวรวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับ ให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ไปจนถึง เอ็กซ์ เอ็น เป็นข้อมูล n ค่านะครับ สอง มัธยฐาน median ใช้สัญลักษณ์ เมตร คือค่าที่มีตำแหน่งอยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด เมื่อได้เรียงข้อมูลตามลำดับ ไม่ว่าจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อย การหามัธยฐานของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ หลักในการคิด หนึ่ง เรียงข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมดจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อย สอง ตำแหน่งมัธยฐานคือตำแหน่งกึ่งกลางข้อมูล และ สาม มัธยฐานคือค่าที่มีตำแหน่งอยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมดนะครับ สาม ฐานนิยม โหมด ค่าที่ซ้ำกันมากที่สุดในจำนวนข้อมูลชุดหนึ่ง ตัวอย่างเช่น สอง หก สาม ห้า สี่ สี่ สอง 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 สาม สาม ห้า หก สอง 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 ฐานนิยมคือ สอง นะครับ ต่อมานะครับ การวัดการกระจาย measure มีข้อมูลอยู่หลายตัวได้แก่ หนึ่ง พิสัย the range เป็นการวัดการกระจายที่ง่ายที่สุด เป็นการหาความแตกต่างของข้อมูลสูงสุดและต่ำสุดของกลุ่ม พิสัยเท่ากับข้อมูลสูงสุดลบข้อมูลต่ำสุดนะครับ ตัวอย่างเช่น พิสัยของข้อมูลกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีข้อมูลคือ สิบ สิบสอง สิบห้า สิบแปด และ ยี่สิบ พิสัยก็คือ ยี่สิบ ลบ สิบ เท่ากับ สิบ นะครับ ตัวอย่างที่สอง พิสัยของข้อมูลกลุ่มสอง ซึ่งมีข้อมูลคือ สอง แปด สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบแปด พิสัยคือเอา ยี่สิบแปด ลบ สอง เท่ากับ ยี่สิบหก นะครับ สอง ส่วนเบี่ยงเบนคลอไทล์เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ คิว ดี คือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลที่หาได้จากครึ่งหนึ่งของผลต่างระหว่างคลอไทล์ที่ สาม และคลอไทล์ที่ หนึ่ง นะครับ สาม ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย mean deviation เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เอ็ม ดี คือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลที่ได้จากการเฉลี่ยค่าสมบูรณ์ของผลต่างของค่าจากการสังเกต แต่ละค่ากับค่ากลางของข้อมูลนะครับ ค่ากลางที่ใช้อาจเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือมัธยฐาน แต่ที่นิยมใช้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ และ สี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน Standard Deviation เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เอส ดี คือรากที่สองที่ไม่เป็นจำนวนลบของค่าเฉลี่ยของกำลังสองของผลต่างระหว่างค่าในข้อมูลกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลนั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูลักษณะของข้อมูลนะครับ หนึ่ง. นามบัญญัติ nominal scale คือระดับของข้อมูลที่เป็นการกำหนดชื่อ หรือแบ่งแยกประเภทของสิ่งต่างๆ เช่น เบอร์โทรศัพท์ ห้องเรียน อาคารเรียน บ้านเลขที่ เป็นต้นนะครับ สอง. เรียงลำดับ ordinal scale คือระดับของข้อมูลที่สามารถจัดลำดับความสำคัญ ข้อมูลตามความแตกต่างได้ เช่น ชอบมาก ชอบปานกลาง ชอบน้อย ไม่ชอบ เป็นต้นนะครับ สาม. อันตราภาค interval scale คือระดับของข้อมูลที่สามารถบอกถึงปริมาณของความแตกต่างของข้อมูลได้ แต่ไม่มีศูนย์แท้นะครับ เช่น อุณหภูมิ คะแนนสอบวัดความรู้ ความสูง เป็นต้น และ สี่ นะครับ อัตราส่วน ratio scale คือระดับของข้อมูลที่เป็นการบอกถึงปริมาณความแตกต่างของข้อมูล ที่มีรายละเอียดมากที่สุด และมีศูนย์แท้ เช่น ระยะทาง น้ำหนัก ความเร็ว เป็นต้นนะครับ ลักษณะของเครื่องมือที่ดีนะครับ หนึ่ง. มีความเที่ยงตรง validity หมายถึงมีความตรง วัดได้อย่างถูกต้อง ถือว่าเป็นหัวใจของการวัดเลยนะครับ สอง. มีความเชื่อถือได้ reliability หมายถึงมีความเที่ยง วัดได้คงที่แน่นอน วัดกี่ครั้งก็คงที่ สาม. มีประสิทธิภาพ efficiency หมายถึงไม่ต้องวัดหลายครั้ง และ สี่. มีอำนาจจำแนก discriminator หมายถึงจำแนกความแตกต่าง เช่น เก่ง อ่อนนะครับ การตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือในการวิจัยนะครับ หนึ่ง. ความเที่ยงตรงจะต้องมีค่า ไอ โอ ซี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า สอง. ความเชื่อมั่นมีค่าไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดแปด ค่าออกมาลบหนึ่งถึงหนึ่งนะครับ สาม. ค่าความยาก difficulty หมายถึงค่า P ที่ยอมรับได้อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด และค่า P ที่ดีมากอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก นะครับ และ สี่ ค่าอำนาจจำแนก มีค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดศูนย์ ค่าออกมาลบหนึ่งถึงหนึ่งนะครับ การวิจัยในชั้นเรียนนะครับ ความหมายของการวิจัยในชั้นเรียน การวิจัยในชั้นเรียน Classroom Action Research หมายถึงการสืบสอบเชิงธรรมชาติ Natural Inquiry จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในการเรียนการสอน การเรียนรู้ หรือพฤติกรรมของผู้เรียน โดยที่ครูเนี่ยเป็นผู้วิจัยในสิ่งที่ครูปฏิบัติ มีผู้เรียน ผู้บริหาร หรือครูในโรงเรียน มีส่วนร่วมในการวิจัยด้วย Patricia Cross เป็นผู้ซึ่งบุกเบิกการวิจัยในชั้นเรียนในประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เน้นย้ำว่าการวิจัยในชั้นเรียนนั้น แตกต่างจากการวิจัยทางการศึกษาแบบดั้งเดิม ในเรื่องของจุดมุ่งหมายของการวิจัย และการออกแบบการวิจัยนะครับ ลักษณะสำคัญของการวิจัยในชั้นเรียน มีจุดเด่นที่แตกต่างจากการวิจัยอื่นดังนี้นะครับ หนึ่ง ครูเป็นผู้วิจัยเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้แก่วงการวิชาชีพครู สอง ผลการวิจัยสามารถแก้ปัญหาผู้เรียนได้ทันเวลาและตรงจุด สาม การวิจัยช่วยเชื่อมช่องว่างระหว่างทฤษฎีและการปฏิบัติ สี่ การเพิ่มศักยภาพการคิดสะท้อน reflective thinking ของครูต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียน และ ห้า การเพิ่มพลังความเป็นครูในวงการศึกษา การเปิดโอกาสให้ครูก้าวหน้าทางวิชาการนะครับ การเขียนรายงานวิจัยในชั้นเรียน ควรมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้นะครับ หนึ่ง ชื่อเรื่องของการวิจัย สอง ปัญหาและความสำคัญของปัญหา สาม วัตถุประสงค์ของการวิจัย สี่ วิธีการวิจัย และ ห้า สรุปและสะท้อนผลนะครับ